สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ เมื่อวานผมนำมีดแล่มาแบ่งแปดเล่มนะครับโอ้โห ลูกค้านะครับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับ มีดเดินป่ามีดการเกษตรนะครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้นะครับผมทำเสร็จอีกสี่เล่มนะครับ สดอ่าทำเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับสี่เล่มนะครับวันนี้นะครับ ก็นี่ครับมีดแร่นะครับเหล็กดอกจิกนะครับราคานะครับเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทำเสร็จสี่เล่มสดๆร้อนๆนะครับนี่เล่มที่หนึ่งนะครับผม ความยาวของใบมีดนะครับระหว่าง โคนมาจนถึงปลายนะครับอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับส่วนความกว้างระหว่างสันมาจนถึงท้องมีดนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ สันมีดจะอยู่ประมาณสี่มิลนะครับไล่ปลายนะครับไล่หางหนูนะครับ นี่ครับมีดแรกก็ต้องบางๆนะครับถ้า <coughs> ขอโทษนะครับ <coughs> ถ้าหนาไปก็ใช้งานไม่สนุกครับมันหนักนะครับ มีดแร่ก็ต้องบางๆเบาๆนะครับเวลาแล่ใช้งานต่างๆเนี่ย สะดวกสบายนะครับ นี่ด้ามไม้พยุงเลยนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับเนี่ยเป็นหมุดทองเหลืองอยู่สามนะครับ หมุดโมเสสอยู่หนึ่งรูร้อยเชือก นะครับด้ามก็สวยมากนะครับนี่ครับ ไม้พยุงไม้มงคลนะครับ ชุดนี้สดๆร้อนๆเลยสี่เล่มนะครับผม นี่เล่มที่สองนะครับลายด้ามก็จะออกเป็นสีดำๆแดงๆนะครับสวยครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ด้ามอีกด้านหนึ่งครับ เล่มที่สามนะครับ ความยาวกับความกว้างนะครับเท่ากันหมดนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเลือก ลายด้ามนะครับ หมดชุดนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า เหล็กก็ตอนนี้เหล็กใกล้จะหมดนะครับแล้วก็คนตีขึ้นรูปนะก็ติดธุระนะครับ ไปไล่ไปนานะครับช่วงนี้เกี่ยวข้าวนะครับ ครับ เล่มที่สี่นะครับ ครับสวยงามนะครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับอย่าลืมนะครับช้าหมดอดนะครับสวัสดีครับ